พบกันอีกครั้งนะครับ คนซ่อมรถปลูกผักนะ สวัสดีครับ เรามาดูดินหมักกันนะ หมักมาได้สัก เป็นอาทิตย์แล้วครับ เกือบจะอาทิตย์ละ ราขาวเยอะมากเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะโทษนะ ไม่รู้ว่าความร้อนหายหรือยังนะ ผมน่าจะยังร้อนอยู่ ร้อนแต่ไม่มากเหมือนสามวันแรกนะเพื่อนๆ แต่ราขาวเยอะมาก ราขาวทั่วทั้งกำมังเลยล่ะ เห็นไหมเพื่อนๆ นี่แหละพืชชอบมากเลยนะ ดินหมักเขาจะร่วน แล้วก็จะมี ราขาวเป็นสิ่งที่พืชชอบนะ น่าจะทั่วทั้งกำมังเลยนะ เห็นไหมครับ นี่แหละ เดี๋ยวถ้าเขาเย็นตัวลงนะ อีกสักหลายวันหน่อยนะ โห ราขาวเต็มเลย อีกสักหลายวันถ้าเขาเย็นตัวลงนะ เราก็ เอาไปปลูกผักได้ ผสมปุ๋ยหมัก หรือจะผสม แกลบเก่า นะ ให้เขาโปร่ง ให้เขาร่วน หรือจะผสมขุยมะพร้าวก็ได้นะเพื่อนๆ โอ้ ยังร้อนอยู่เลย ยังก็ถือว่าร้อนนะ ประโยชน์ของดินหมักนะเพื่อนๆ ก็มีประโยชน์เยอะนะ คือเราฆ่า สัตว์บางชนิด หรือไข่บางชนิดได้ ฆ่าเขาไม่ให้เขา ไปเติบโตในกระถางเราหรือใน ในถุงปลูกของเรานะ การหมักทำให้เขาร้อนเกิดความร้อนแล้วก็ ความร้อนเนี่ยจะฆ่าพวกไข่ ต่างๆ ไข่ด้วงเนี่ย อย่างน้อยๆไข่ด้วงก็โดนฆ่าแล้วไม่งั้นเขาจะไปอยู่ใน ไอ้นี่กระถางต้นไม้ไปก้นกระถางนะ ไปกัดกินรากพืชเราอะ จากที่เราไม่เห็นตัวนะ แล้วถ้าเราไม่ได้หมักดินนะ แล้วเรา เอาดินไปใส่ในกระถางนะ พอเราปลูกผักหรือปลูกอะไรไปเรื่อยๆ เขาก็จะอยู่ข้างต้น ผักเราบางทีก็จะเหลือง อย่างเคยยกตัวอย่างต้นสมุนไพรนะ สมุนไพรอารมณ์ดีอ่ะ คงรู้นะ สมุนไพรที่กินแล้วยิ้มอ่ะ ผมก็เลี้ยงมาได้ต้น เกือบท่วมหัวนะ แต่วันหนึ่งสังเกต เอ๊ะ ทำไมต้นไม้มันเหลืองอยู่เรื่อย รดน้ำแล้วก็แล้วอะไรก็เหลือง ดินอะไรก็ปกติ ก็ยอมเสี่ยงต้นหนึ่งยก ยกต้นไม้ขึ้นมา แล้วก็ดูก้นกระถาง ปรากฏว่า มีด้วงนะ ตัวใหญ่เท่า เอ่อ นิ้วโป้งเราเนี่ย เป็นสิบตัวเลยอยู่ก้นกระถาง เขาก็จะกัดกินรากพืชอะไรพวกเนี้ย กัดกิน ดินกินรากพืชทำให้ต้นไม้เนี่ยเหลืองได้ เราถึงจำเป็นต้องหมักดินนะเพื่อนๆ ประโยชน์ของเขาก็ดีตรงนี้การหมักดิน ฆ่าไข่ ของสัตว์บางชนิดได้ แล้วดินเราก็จะสะอาดด้วยไม่มีอะไรเจือปน จะมีแต่ราขาวที่พืชชอบมากๆนะ บางท่านอาจ จะเพิ่งเข้ามาดูนะ แล้วก็อาจจะถามว่าไม่เห็นบอกเลยทำยังไง เคยทำคลิปไว้หลายคลิปแล้วนะ ทวนอีกรอบหนึ่งก็ได้นะ ดินเก่าอ่ะที่เราจะมาปลูกผัก เราจะมาปลูกอะไรก็ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเรามาหมักก่อนก็จะดี การหมักเราก็ใส่วัตถุดิบ บางอย่างลงไปด้วย อย่างเช่น ถ้าใครมีมีอ่า แกบดิบ ก็ใส่ลงไป มีแกบเก่า แกบเผาก็ใส่ลงไป หรือไม่มีก็ไม่ต้องใส่ แต่ข้อสำคัญจะต้องมี ไอ้ลำอ่อน แต่ของผมในเนี้ย ในเนี้ยนะมีกากกาแฟอยู่ด้วยนะทำให้ เราเพิ่มปริมาณของดินเราได้ด้วย เพราะว่าดินเราใช้ไปทุกวันทุกวันอาจจะเสื่อมอาจจะเหลือน้อยใช่ไหมแต่ถ้าเรามี กากกาแฟเราใส่ลงไปด้วย มันก็จะดีเพราะเขาว่ากากกาแฟมีไนโตรเจนสูงนะ มีกากกาแฟมีดินเก่ามีกากกาแฟ ถ้าอย่างอื่นไม่มีก็ไม่ต้องแล้วมีถ่านผมมีเศษถ่านนะก็เล็กๆนะผมก็ใส่ลงไปด้วยนะ พวกเศษถ่านหุงข้าวที่เหลือๆ มันจะมีแร่ธาตุอยู่ด้วยนะถ่านนะแต่ก็ไม่รู้แร่ธาตุอะไรนะก็ต้องไปศึกษากันดูเพราะถ้าเราไม่รู้เราก็บอกรายละเอียดไม่ได้ ถ่านมีอะไรซิลิก้าหรืออะไรสักอย่างนะ เป็นโพรงอากาศด้วย แล้วก็ลำลำนี่สำคัญมากเลยถ้าไม่มีลำความร้อนจะไม่เกิดนะคิดว่านะเพราะว่า ลำแล้วกากน้ำตาลผสมน้ำปลาหมักนะเพื่อนๆใส่ลงไปผสมแล้วก็ราดลงไปแล้วคลุกเคล้าให้ทั่ว แล้วเชื้อโรคก็จะมากินน้ำตาลก็จะเกิดราขาวนี่แหละ สามวันแรกจะร้อนมากเลยร้อนแบบเอามือลงไปไม่ได้เลยนะเพื่อนๆลงไปตรงกลางเนี่ยร้อนแบบ เอามือคุ้ยไม่ได้อะร้อนอะ แต่ไม่ถึงกับพองนะแต่ก็ร้อนนะเพื่อนๆ